สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก JRFX ประจำสัปดาห์ของวันจันทร์ที่ สิบห้า เมษายน ถึงวันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ราคาทองคำนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยได้มีการ rejection นะครับ ราคาขึ้นไปทำ all time new high นะครับ ในระดับราคาประมาณ สองพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ แต่ว่าก็ได้มีการปิดย่อตัวมาบริเวณนี้นะครับ ซึ่งลักษณะของหางที่ยาวนะครับ ราคาเนี่ยกลับมาปิดนะครับ อยู่ที่ราคาประมาณ สองสามสี่สาม นะครับ ก็เป็นอันหนึงนะครับ เป็นสัญญาณอันหนึงที่บอกว่าในลักษณะของ bullish momentum ที่เกิดขึ้นนะครับ มันมีการเทขายนะครับ ซึ่งการเทขายเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงวันศุกร์นั่นเองนะครับ ราคาเนี่ยได้มีการปรับย่อลงนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ราคามีการนะครับเปิด gap ขึ้นมานะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับ ราคาลงไปทำ low นะครับ แถว สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ไปทำ high นะครับ ราคาเนี่ยล่าสุดนะครับ ขึ้นไปทำ high นะครับ สูงสุดของสัปดาห์เนี่ยอยู่ประมาณ สองสามเก้าเจ็ด นะครับ ก็โดยรวมนะครับยังเป็น bullish momentum อยู่นะครับ แต่ว่าเริ่มนะครับ เริ่มมีสัญญาณว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะมีการ retracement กลับตัวลงนะครับ สัญญาณนะครับการเกิด bearish pin bar นะครับในกรอบเวลาสัปดาห์นะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันเกิดขึ้นในโครงสร้างนะครับของช่วงปีก่อนๆนะครับ สัญญาณ bearish pin bar เช่นเดียวกันนะครับ มีทั้งการกลับตัวลงนะครับ มีทั้งมีการเคลื่อนที่ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นสัญญาณ bearish pin bar อย่างเดียวนะครับ ยังไม่เพียงพอที่จะบอกว่าราคาจะกลับตัวนะครับ แนวรับของกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ จะเป็น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ อยู่ประมาณ สองหนึ่งสี่ห้า บริเวณเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูนะครับในกรอบเวลารายวันบ้างนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับ กรอบเวลารายวันนะครับ สัปดาห์นี้ก็ปัจจุบันนะครับ เราอยู่ที่วันพุธนะครับ เมื่อวานนี้เป็นแท่ง indecision bar นะครับ ราคามีการปิดนะครับในระดับราคาของวันจันทร์เท่านั้นนะครับ ก็มีไส้เทียนขึ้นทางด้านบนนะครับ มีไส้เทียนลงทางด้านล่างนะครับ เป็นลักษณะของอสัญญาณว่าตอนนี้นะครับแรงซื้อแรงขายเนี่ยยังไม่มีทิศทางใดชัดเจนนะครับ โอกาสนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมองว่าเนื่องจากแท่งเทียนของเมื่อวานนี้นะครับเป็น indecision bar นะครับวันนี้ผมมองว่าราคามีโอกาสย่อปรับตัวลดลงมาได้นะครับ มีแนวโน้มที่จะปิดเป็นแท่ง bearish นะครับก็คือแท่งสีแดงนะครับหรือว่าแท่งสีดำนั่นเองนะครับเราจะมีนะครับเส้นรองรับเทรนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเส้น speed line นะครับซึ่งเป็นตัวสนับสนุนราคาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่ราคากลับลงมานะครับในอนาคตวัน สอง วันข้างหน้านะครับ เราต้องระวังนะครับไอเส้น speed line หรือว่าเส้น support trend ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยถ้ามาเจอเส้น support ตัวนี้ราคาพร้อมที่จะดีดขึ้นไปได้ต่อนะครับ เพราะว่าโดยรวมเนี่ยภาพใหญ่นะครับมันเป็นการเคลื่อนที่ขึ้นมาโดยตลอดนะครับ ช่วงนี้นะครับเริ่มมีแท่งขาวสลับดำนะครับ ก็เริ่มนะครับเริ่มโมเมนตัมเนี่ยเริ่มลดน้อยถอยลงบ้างนะครับ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ แล้วไปดูในกรอบเวลารายสี่ชั่วโมงนะครับ ก่อนเวลารายสี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราวาดโครงสร้างนะครับของตัวสามเหลี่ยมขึ้นมาได้แล้วนะครับ ราคาเนี่ยเริ่มชะลอตัวนะครับ มี high ที่ลดต่ำลงนะครับ high ล่าสุดนะครับก็คือประมาณ สองสี่สามศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัว low นะครับ low ก็มีการยกสูงขึ้นนะครับ เราจะมีเส้นตัวกรอบสามเหลี่ยมหรือว่าเส้น support trend ตรงนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับราคาเนี่ยได้มีการปรับตัวนะครับ จากระดับราคาประมาณ สอง สาม สองสามแปดสี่ สองสามแปดห้า นะครับ ลงมาทดสอบ สองสามหกห้า นะครับ ซึ่งเป็นแนวที่เราใช้พิจารณา buy ขึ้นนะครับ ราคาลงมาทำสอง swing low แล้วก็กลับตัวขึ้นไปนะครับ แต่ว่าการกลับตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับ ไม่ผ่าน สองสามเก้าเจ็ด นะครับ เมื่อวานนี้จริงๆนะครับ ผมประเมินว่าราคามีแนวโน้มที่จะผ่านได้นะครับ ขึ้นไป สองสี่ศูนย์เก้า สองสี่หนึ่งศูนย์ นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วตลาดเฉลยนะครับว่า ราคาเนี่ยยังติดบริเวณ supply zone บริเวณนี้นะครับ สองสามเก้าเจ็ด นะครับ สองสามเก้าห้า สองสามเก้าเจ็ด ก็ปรับตัวย่อลงมานะครับ ปัจจุบันเทรดอยู่ สองสี่เจ็ดเก้า นะครับ วันนี้มองโอกาสยังไงนะครับ ด้วยโครงสร้างปัจจุบันนะครับ มองว่า ลักษณะของแท่งเทียนเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ มองว่าวันนี้ราคาน่าจะปรับตัวลดลงไปนะครับ ในระดับประมาณ สองสามหกห้า ซึ่งเป็นแนวรับของเมื่อวานได้นะครับ ราคาเนี่ยมีโอกาสย่อตัวนะครับ หากเกิดการสะบัดขึ้นนะครับ สมมุติว่าราคาเนี่ยขึ้นไปนะครับ พยายามทำ high สูงกว่าเดิม เช่น สองสี่ศูนย์ศูนย์ สองสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ ให้เราพิจารณา short กลับลงมา สองสามหกห้า นะครับ ไปดูนะครับ สุดท้ายในกรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก่อนเวลา หนึ่ง ชั่วโมงที่เราวิเคราะห์กันนะครับ เมื่อวานนี้ก็คือย่อลงมานะครับ สองสามหกห้า เรา buy ขึ้นไปนะครับ target สองสี่ศูนย์เก้า ราคาเคลื่อนที่ขึ้นมาได้นะครับ จาก low นะครับ สองสามหกสอง นะครับ ขึ้นไปทำ high แถว สองสามเก้าแปด นะครับ ก็ประมาณ สามสิบสาม เหรียญนะครับ ตอนนี้ราคาย่อตัวลงนะครับ แต่มั่นใจว่าถ้าเราเข้าเทรด buy เมื่อวานนะครับ จากจุดที่แนะนำให้เนี่ยเราได้กำไรอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้โอกาสนะครับมีความเป็นไปได้ สอง แบบที่ประเมินนะครับ ก็คือราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับจะลดลงมา สองสามหกห้า นะครับ อ่า สองสามหกห้า แล้วลองดูนะครับ ถ้ามันมาตรงกับบริเวณเส้น support trend นะครับ ก็คือเส้นจุดนี้นะครับที่เป็นตัวรองรับเทรนอยู่นะครับ จุดนี้เป็นตัวรองรับเทรนอยู่นะครับ ตรงนี้เป็น false break นะครับ เมื่อช่วงที่ราคาแรลลี่นะครับ ถ้าราคาลงมาตรงนี้อย่างพิจารณา buy ได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะมองเป็น buy สั้นๆนะครับ มาออกแถวช่วงราคาแถวแถวราคา สองสามแปดห้า โดยประมาณนะครับ นั่นคือการ buy swing สั้นนะครับ หรือในอีกกรณีหนึ่งนะครับ สมมุติว่าราคาเนี่ยนะครับได้มีการเคลื่อนที่ขึ้นไปก่อนนะครับ ในระดับประมาณ สองสามเก้าเจ็ด ถึง สองสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ สองสามเก้าเจ็ด ถึง สองสี่ศูนย์หนึ่ง เนี่ยเรา short กลับลงมาหา สองสามหกห้า นะครับ ก็จะเป็น swing trade ในลักษณะนี้นะครับ อย่าลืมนะครับทองคำเป็นสินค้าที่มีความผันผวนสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเทรดด้วยความไม่ประมาทนะครับบริหารความเสี่ยงอย่างเหมาะสมนะครับการกำไรการทุนให้ดีนะครับ ราคาเนี่ยเคลื่อนที่ไปนะครับ เมื่อวานนี้เราจะเห็นว่าราคาลงไป สองสามหกห้า target ไป สองสี่ศูนย์เก้า แต่ราคาไปไม่ถึงนะครับ ถ้าเราไม่บริหารกำไรเนี่ยจะทำให้นะครับการเทรดที่เราได้กำไรอยู่แล้ว อาจจะกลายเป็นขาดทุนก็ได้นะครับ สมมุติว่าวันนี้ถ้ามันเกิดเบรกสองสามหกห้า ลงไปนะครับ ราคามาชนจุด entry point แล้วอาจจะไหลลงได้นะครับ ถ้ามันเกิดการ break down สองสามหกห้า ลงมานะครับ แล้วกลับพบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก JRFX ในสัปดาห์ถัดไป ขอให้โชคดีมีกำไรในการเทรด สวัสดีครับ